สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเบนซ์ตัวจริงต้องอ้าปากค่ะ
น้องไม้ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะน้องไม้
ที่เดิมค่ะ โชว์รูมมาสด้า PIJITPHET ขอนแก่นค่ะพี่เบนซ์
ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเรามากับรถนะคะ Mazda 2 1.3 นะคะ ตัว C นะคะ
ใช่
แน่นอนถ้าวันนี้มาแล้วห่างหายกันไปนานค่ะน้องไมค์วันนี้เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นที่จัดเต็มใช่ไหมคะก่อนอื่นจะไปถึงโปรโมชั่นเนาะเราขออนุญาตแนะนำรถคันนี้ก่อนว่าเราให้อะไรลูกค้าไปบ้างนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีขาวมุกนะคะราคาของคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะรุ่น
ค่ะ
C
596,000 บาทค่ะ
ใช่ ราคาคุ้มค่ามากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะคันนี้
ตัวนี้ก็ขายดีเหมือนกันเนาะ คันนี้ก็ได้ออปชั่นกล้องหลังเซ็นเซอร์หลังเหมือนกับรุ่นรองท็อปด้วยนะคะ
ได้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะ เราแถมตัวฟิล์มให้กับลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นฟิล์มคุณภาพสูงด้วยนะคะแล้วก็คิ้วกันสาดนี่ขาดไม่ได้นะคะ
ใช่
ที่ต้องมีเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนใช่น้องไม้เราต้องมีนะ
ใช่ค่ะ มีประโยชน์มากใช่ ติดให้แบบของแท้ไปเลย
เลิศตรงนี้แหละค่ะนะคะ
ใช่
แล้วก็อะไรอีกบ้างน้องไม้คะมาดูรอบคันกันสิ
ด้านหลังค่ะ
ด้านหลัง
เกาะป้ายทะเบียนของโชว์รูมของมาสด้าค่ะ ก็ติดให้ แล้วก็เปิดไม่ได้ใช่ไหมคะ
เอาโปะแล้วหนึ่งเปิดไหม
<laughs>
เปิดได้แล้วค่ะ โอเค มาดูอ่ะ
ด้านหลังค่ะ ก็มีถาดท้ายให้ค่ะ
ขาท้ายนะคะ นี่เลยของแถมนะจ๊ะ
อะไรม้วนเป็นก้อนๆอยู่ข้างในอะคะ
100% เธอแถมอะไรให้ลูกค้ามันแปลกมาก
<laughs> มันคืออะไรคะคุณเบน มันเป็นเต็นท์หรอหรืออะไร
หนังอะไรนะ
อ๋อ มันคือเบาะค่ะ มันเป็นเบาะผ้าค่ะ เอาแล้วอย่างนี้รถลูกค้ามีเบาะไหมคะเนี่ย
คุณไม่แถมเบาะให้ลูกค้าเหรอคะทำไมมันเป็นเบาะแบบนี้กลับมาให้ลูกค้า
แถมให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลูกค้าได้อะไรไปบ้าง
ข้างในค่ะ ไปชมภายใน ถ้าเบาะของโรงงานอยู่ที่หลังรถ แล้วเบาะในรถคืออะไร
ใช่
อ่ะ รุ่น C เป็นเบาะแบบไหน
นี่
นี่ คันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ อยากเปลี่ยนเบาะจากเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะหนัง เราก็เลยแถมให้คุณลูกค้านะคะ ตัวเนี้ยที่โชว์รูมของเราก็คือลูกค้าเลือกสีได้เนาะ
ใช่ค่ะสีของเราเยอะมากนะคะ
ใช่สามารถคัสตอมสีได้ใช
ให้กับ่ลูกค้าได้เลือกนะคะต้องบอกว่าถ้าเฉดสีแดงเนี่ยมีเป็น10สีนะ สีแดงให้ลูกค้าเลือกขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะเอาสีแดงเฉดไหนนะคะ
เลิศมากค่ะแม่
มันเลิศตรงนี้นะจ๊ะ
คือชอบสีอะไรก็คือเลือกได้หมด
ใช่ค่ะ แต่ว่าโทนนี้นะคะ ก็เป็นสีหนึ่งที่มันโทนอบอุ่นเนาะ
ใช
น่ารัก่มากเลยนะคะ สวยมาก มันเหมาะกับคือเบาะสีเนี้ยเหมาะกับรถสีขาวมาก
ใช่ มันก็เข้ากันดีเนาะ
สวย หรูดูแพง
ดูดีกว่าเบาะผ้าด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ สีเดียวกันกับตาดิฉันเลยค่ะ <laughs> วันนี้สีบอกกับสีตาสีโทนเดียวกันนะคะ
<laughs>
เพื่อลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะคะ วันนี้
ใช่ คันนี้ ป้องกันแบบว่าเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ติดกล้องบันทึกอุบัติเหตุให้ลูกค้าด้วย ซึ่งกล้องตัวเนี้ยก็คือแบบเชื่อมกับโทรศัพท์ได้ขายกล้องเหรอสรุป
ขายกล้องนะคะเชื่อมกับโทรศัพท์ได้ดูภาพดูวิวในโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ
ไม่ใช่ ใช่เราเลือกของที่แบบมีคุณภาพให้ลูกค้า
ถูกต้องค่ะลูกค้าปะ
เออแล้วสรุปโปรโมชั่นเดือนนี้มีอะไรบ้างคะพี่เบนที่บอกว่าเยอะแยะเนี่ย
โปรโมชั่นที่1นะคะรถรุ่นตัว C นี้เราแถมเบาะให้กับลูกค้าด้วยถูกต้องไหมคะ
ฟรีเลยไม่มีค่าใช้จ่าย
ฟรีเลยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะให้ไปเลยไหมน้องไมค์
ให้เลย
ให้ไปเลยนะคะแล้วก็อีกโปรโมชั่นหนึ่งนะคะดอกเบี้ยถามกันมาเยอะมากว่าอยากได้ดอกเบี้ย 0% เราจัดให้ในรุ่น
มีไหม
Mazda 2 นะคะ
แล้ว
0% แล้วมีอะไรอีกน้องไมค์
อ่ะ 0%แล้วมีเงินดาวน์แต่ยังไม่อยากผ่อนตอนนี้ไม่อยากผ่อนเลย
ค่ะ ซื้อวันนี้ผ่อนปีหน้าได้ไหมอ่ะ
มีไหมคะ
90 วันนะคะน้องไมค์ขับฟรี90 วันกับเรานะคะ3 เดือนเลยนะ
ก็คือออกรถไปได้เลยเหรอ่
ใช รับรถสิ้นเดือนนี้ผ่อนปีหน้าเลยนะ
อ๋อเลิศค่ะเหมาะไหมเหมาะกับเศรษฐกิจแบบนี้มากเหมาะสถานการณ์อย่างนี้
เหมาะมาก เหมาะกับดิฉันมากค่ะตอนนี้ <laughs> นะคะ
มีอะไรอีกคะโปรหมดหรือยัง
โปรไม่หมดค่ะน้องไมค์ถ้าสมมติว่าคือตอนนี้ยังไม่อยากใช้ตังค์เลยแต่ว่าอยากได้มาสด้า 2ต้องทำยังไงดีมีโปรโมชั่นไหม
มีค่ะฟรีดาวน์
ฟรีดาว
มี
คือ0 บาทถูกต้องไหมคะ
ใช่จองแล้วก็รับรถไปเลย
เอ๊ะพี่เบนซ์เห็นบอกว่าใช้เฉพาะโปรข้าราชการไม่ใช่หรอน้องไมค์พี่เบนซ์เป็นพนักงานบริษัทอะได้ไหม
ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
ได้เหมือนกันนะคะโปรนี้รวมทั้งข้าราชการและพนักงานบริษัทนะคะสิทธิพิเศษดาวได้เลย0
ใช้ได้แน่นอน
บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอเพียงแค่มีสลิปเงินเดือนเป็นโค้ดบริษัทเท่านั้นเอง
อ่า ถูกต้องค่ะ ใครๆก็ออกรถได้เนาะ
ใช่ถูกต้อง
มีเงินเท่าไหร่ก็ออกรถได้ใช่ไหม
ค่ะได้แน่นอนนะคะก็มีหลากหลายแคมเปญให้กับลูกค้าได้เลือกไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
โปรโมชั่น 0% นะคะขับฟรี90 วันออกรถ0 บาทนะคะน้องไมค์
ใช่ค่ะ
หรือจะเลือกรับเบาะหนังก็ได้นะคะ
ถ้าไม่รับเบาะหนังอยากได้เป็นสเกิร์ตรอบคันเท่ๆได้ไหม
อ่ะจัดให้ไปเลยนะคะ
อ่า เอาเป็นว่าอยากได้แบบไหนก็แจ้งกันเข้ามาดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะอยากได้แบบไหนนะคะทักมาหาเราสองคนน้องไมค์ค่ะน้องเบนค่ะที่มาสด้า
ใช่
PIJITPHET ขอนแก่นนะคะแล้วเราก็มีแนะนำซิว่าเรามีเพจอะไรมาใหม่แล้วนะคะ
ค่ะ เพจใหม่ของเรานะคะชื่อว่า
โปรมาสด้าขอนแก่นค่ะ
ใช่ค่ะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ให้พวกเรากันด้วยนะคะส่วนเพจเดิม
ใช่ค่ะ เพจเดิมอีสานมาสด้าก็ยังอยู่นะคะ
ยังอยู่ค่ะดูแลกันช่วยกันดูแล
ขยายฐานตลาดขยายฐานลูกค้านะคะก็ลูกค้าใช่ถูกต้องลูกค้ามาหาเราสองคนนะคะมาสด้า
<laughs> ขยายกิจการด้วย
PIJITPHET ขอนแก่นค่ะ
ค่ะ วันนี้ไปไหมคะ
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ